คุณอัมพร กุลศักดิ์ศิริ เรียนถามพ่อครูหนึ่ง คำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน กับสอง จงช่วยตัวเองก่อนและพระเจ้าจะช่วยท่าน หรือสาม ให้พระเจ้าช่วยลูกเดียว สาม สามประเด็น หนึ่ง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สองช่วยตัวเองก่อนแล้วจะพระเจ้าจะช่วยท่าน สามให้พระเจ้าช่วยลูกเดียว สามประเด็นสามตัวอย่างนี้อันไหนถูกต้องครับ คุณว่าอันไหนถูกต้อง อันที่หนึ่งตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สองจงช่วยตัวเองก่อนแล้วพระเจ้าจะช่วยท่าน สามให้พระเจ้าช่วยลูกเดียว เทวนิยมเขาก็จะบอกว่าข้อสามนี่แหละพระเจ้าช่วยลูกเดียว นะเทวนิยมเขาก็จะอันนี้ถูกพระเจ้าช่วยทุกอย่างพระเจ้าช่วยทั้งนั้นนะ หรือพระเจ้าจะลงโทษก็เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า นะข้อสาม ข้อหนึ่งตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อันนี้คำตรัสของพระเจ้าเราเลย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คำว่าจงช่วยตนตัวเองก่อนแล้วพระเจ้าจะช่วยท่าน นี่เป็นคำสอนของทางศาสนาคริสต์เขาเหมือนกันศาสนาพระเจ้า ช่วยตนเองก่อนแล้วพระเจ้าจะช่วยท่าน ฉลาดนะ
แล้วพระเจ้ากับคนนั้นใครใหญ่กว่ากัน
อะ
พระเจ้ากับตัวเราใครใหญ่กว่ากัน
นั่นสิ ช่วยตนเองก่อนแล้วพระช่วยพระเจ้าจะช่วยท่านทีหลัง ฉลาดเนาะ
พระเจ้าฉลาด
<laughs> อ่า ถูกต้องแล้ว อ่าอันนี้ถูกต้อง อ่าช่วยตนเองนั่นแหละ พระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าถึงตนเองเป็นที่พึ่งของตน อ่าจนเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ นะ เพราะงั้น คำที่ว่า ช่วยตนเองก่อนแล้วพระเจ้าจะช่วย ก็ถูกอีก พอเราช่วยตนเองก่อนพ้นแล้วบรรลุแล้ว จบกิจแล้ว พระเจ้าก็ไม่ต้องมาช่วยนี่ เสร็จแล้ว ก็ตนเป็นที่พึ่งของตนถูกแล้ว ส่วนที่บอกว่าพระเจ้าช่วยลูกเดียวนั้นเทวนิยมที่เขาเห็นอย่างนั้น ไม่เป็นตัวของตน ต้องไปพึ่งผู้อื่นอยู่ตลอดกาลนาน หรือชัดๆก็คือ ไม่เชื่อว่าตัวเองนี่จะ อิสระเสรีภาพ จะทำอะไรจบสูงสุด หมดได้ นะ ก็เป็นศาสนาที่ไม่สมบูรณ์เป็นศาสนาที่ไม่จบกิจเป็นศาสนาที่ไม่เสร็จสิ้น นะ